สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับโบนัส 3K Race Queen ในช่วง Innovation ค่ะ ถ้าพูดถึงรถเก๋งขับ4นะคะที่ได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ความดุดันมาตลอดในวงการแข่งรถแรลลี่นะคะ แล้วก็มีเครื่องยนต์ที่มีเอกลักษณ์ใช่แล้วค่ะ Subaru นั่นเอง และตอนนี้โบนัสอยู่ที่นี่แล้วค่ะ บริษัท TC Subaru ประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย Subaru ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงแผนและเป้าหมายของการตลาดในวงการธุรกิจยานยนต์ค่ะ ซึ่งทาง Subaru เองจะมีแผนและมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้าง เราไปพบคำตอบกับบุคคลท่านนี้กันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะโบนัสก็อยู่กับคุณตะวันคำฤทธิ์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท TC Subaru ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องถามว่ารถยนต์ของ Subaru เนี่ยมีความแตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปในท้องตลาดยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับเรื่อง Subaru นะครับเรามีเอกลักษณ์ทางเทคโนโลยีเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยสองอย่าง อย่างแรกก็คือเครื่องยนต์ Subaru เองเนี่ยในทุกรุ่นของเราเลยนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ลูกสูบเนี่ยจะอยู่ในแนวนอน ข้อดีของมันก็คือจะทำให้รถเนี่ยมีการทรงตัวที่ดีเพราะศูนย์ถ่วงมันต่ำประกอบกับเทคโนโลยีอีกอันหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ถ้าเกิดเป็นขาซิ่งเนี่ยน่าจะรู้จักดีก็คือระบบ all wheel drive นะครับ
อืม
คือระบบการทำงานขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อเลย ของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น symmetrical all wheel drive การทำงาน 4 ล้อแบบสมมาตร การกระจายกำลังไปทั้ง 4 ล้อเท่าๆกัน มันจะสมมาตรระหว่างฝั่งซ้าย
อืม
กับฝั่งขวาทำให้กำลังจากเครื่องยนต์เนี่ยส่งไปถึงล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้รถยนต์ของ Subaru เนี่ยมีเทคโนโลยีที่แตกต่าง แล้วเทคโนโลยีเนี่ยมันส่งผลต่อความปลอดภัย
ค่ะ แล้วทาง Subaru มีการเตรียมตัวสำหรับงานที่จะถึงเร็วๆนี้นั่นคือ Motor Expo 2015 ยังไงบ้าง จะมีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆอะไรบ้างคะ
ก็สำหรับงานปลายปีนี้นะครับก็ถือเป็นงานใหญ่ภายในงานเองเนี่ยเราเองก็จะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ 2 รุ่นนะครับ
ค่ะอืม
รุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นที่เราทำการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในระดับภูมิภาคด้วยสำหรับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรถยนต์
ค่ะ
segment ใหม่นะครับไม่เคยมีในตลาดเมืองไทยของ
อืม
Subaru เลย นอกเหนือจากนั้นเรื่องของเทคโนโลยีปีนี้มีไฮไลท์เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับเรามีการนำรถยนต์ต้นแบบ ซึ่งเป็นรถยนต์ต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดของ Subaru เข้ามาโชว์ในงานด้วย
อ๋อนั่นคือถ้าใครอยากเห็นนี่ต้องห้ามพลาดเลย
ต้องห้ามพลาดเลยใช่ฮะ
ค่ะแล้วทาง Subaru มีแผนการตลาดยังไงคะมองเป้าหมายไว้มากหรือน้อยแค่ไหน
ก็สำหรับแผนการตลาดในปีนี้นะครับตัว Subaru เองเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ที่ 3,000 คัน 9 เดือนที่ผ่านมานะครับเราประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งทางคิดว่าทาง Subaru เองเนี่ยน่าจะเป็นไปตามเป้าหมายคือ 3,000 คัน
ค่ะแล้วทาง Subaru เองเนี่ยหนักใจไหมคะกับมาตรการที่รัฐบาลจะปรับขึ้นภาษีรถยนต์ในปีหน้าค่ะ
จริงๆสำหรับเรื่องภาษีนะครับผมว่าทุกค่ายเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบคล้ายกันหมดแต่จริงๆต้องเรียนท่านผู้ชมนิดนึง ว่า ภาษีเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะในบาง segment เนี่ยอาจจะลดราคานะครับแต่ใน
ค่ะ
segment ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดต่างหากที่มันจะเพิ่มขึ้นตามค่าการปล่อยไอเสียรวมถึงการอัตราประหยัดน้ำมัน
อืม สำหรับโปรโมชั่นค่ะที่จะเกิดขึ้นในงาน Motor Expo ค่ะเผื่อว่าจะมีแฟนของ Subaru เนี่ยตั้งใจจะซื้อรถมีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ณวันที่เราสัมภาษณ์กันนะฮะจนถึงภายในงานเนี่ยช่วงเนี้ยทาง Subaru เองก็มีโปรโมชั่นในแต่ละรุ่นค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นภายในงานเองเลยเนี่ยต้องเรียนเชิญท่านผู้ชมเข้าไปดูที่ในงานอีกทีหนึ่งนะครับแต่รับรองว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันงานเนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดแน่นอน
อืม ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยอุบไว้ก่อนนะคะเข้าไปชมได้เลยที่ Motor Expo ค่ะที่จะจัดขึ้นในวันที่2ถึง13ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณตะวันคำฤทธิ์นะคะที่มาพูดคุยในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ